สวัสดีครับผม จากโกเกษตรฮอร์โมนนะครับพี่น้องครับ นะครับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาติดตามนะครับผมติดตาม ติดตามมันที่ปลูกนะครับผมเป็นปลูกแบบ แบบแกล้งเนาะแกล้ง แกล้งมันสำปะหลังที่ผมได้ลงคลิปไปเนาะ แกล้งแกล้งแบบใดคือแกล้งให้เขาได้เกิดไว้เนี่ยนะครับผม ผมก็ จังถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนะครับก็สิมี ก็สิรู้แล้วแต่ว่า คือมันเป็นก็วิธีการก็คือ ฟักลูกมันไว้สองมื้อนะครับ แล้วก็เอาคลุมไว้เอาผ้าคลุมไว้เนาะ คลุมไว้แล้วก็แกล้งเขาเพื่อที่ให้เขาคิดว่าเขาจะตายเนาะแล้วก็เขาอยากมีชีวิตรอดแล้วเขาก็เลยแตะแตกตาไว้ แตกตาไว้ แล้วก็ ผมก็เลยมื้อที่มื้อที่สามก็เอา เอาท่อนพันธุ์นี่แหละมาแช่น้ำนะครับแช่น้ำแล้วก็ มาปลูกเนาะพี่น้องเพื่อที่จะให้เขาได้ดูด ไอสารเร่งต่างๆ ที่เขาได้ใส่ลงไปให้เขาอยากให้เขาเกิดไปเนาะแล้วก็ให้เขาได้บำรุงดูดเข้าไปนะครับผม นะครับก็มื้อนี้มาติดตามนะครับ ติดตามก็ได้หามื้อหามื้อจังที่ผมว่าเนี่ยผมหามื้อผมจะพามาเบิ่งเนี่ยเห็นบ่ครับพี่น้อง แตกตาขึ้นมาแล้วก็คือว่าเปอร์เซ็นต์การรอดของเขาโอเคเนาะพี่น้องเนาะเปอร์เซ็นต์การรอดของเขาดีแล้วนะครับเพราะว่าหามื้อแตกตาแล้วพี่น้องครับ แล้วตอนนี้นะเป็นเดือนพฤศจิกาเนาะ มันหนาวเนาะพี่น้องหนาวนี่มันมันจะเกิดยากเนาะประมาณยี่สิบมื้อนะ ยี่สิบมื้อจังสิแตกตาออกแล้วก็แตกออกเป็นใบน้อยๆเป็นตาน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านี่หามื้อนะครับ นี่ปลูกหนาแล้งเขาต้องเฮ็ดเฮ็ดกระบวนการที่ให้เขาได้งอกไวๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันอากาศมันแล้งมันแห้ง นะครับมันแล้งมันแห้งแล้วก็เพื่อที่จะให้เขาได้ว่ารอดเลยนะครับ นี่ผมก็พาพี่น้องมาติดตามนะครับผม ก็มันแตกตาแล้วเริ่มแตกตากันหลายกันเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็พาพี่น้องมาเบิ้งนะครับผมเนี่ยเขาก็จะได้มั่นใจนะครับเห็นไหมครับนี่ แตกตามาแล้วครับ แตกตา เนี่ยสำหรับข้างๆนี่ก็นี่ครับ แตกตาโอเคแล้วพี่น้องถ้าเราแตกตาเขาก็ ชื่นใจชื่นใจแล้วนะครับผมสำหรับ เขาก็คิดว่าเขาน่าจะ รอดเนาะเนาะพี่น้องเนาะเขาน่าจะรอดอยู่ นะครับผม นะครับเขาก็ เขาก็ ชื่นใจไปละพี่น้องครับเพราะว่ามันแรงนะเห็นไหมเนี่ยพี่น้องครับแตกตาครับ นี่ครับแตกออกแล้วครับผมนะครับ ก็ก็บ่แม่นว่าเขา อีกอย่างหนึ่งเขาก็ต้องการที่เขาเฮ็ดตอนหน้าแล้งนี่เขาต้องเลือกคัดสรรพันธุ์พร้อมเนาะพี่น้องเนาะท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์เนาะ ท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์ถ้าท่อนพันธุ์บ่ค่อยสมบูรณ์เขาก็สิแห้งแห้งไวเพราะว่าหน้านี่ร้อนคักขนาดเลยนะครับแล้วผมได้ยินข่าวมาว่าเดือนธันวานี่สิร้อนคักขนาดเลยนะครับ ร้อนคักก็เลยต้องเล็งเขาต้องเล็งเนี่ยเห็นบ่ครับ โอเคนี่ตาเขาขึ้นมาแล้วครับพี่น้องตาเขาขึ้นมาพร้อมที่จะ เป็นใบปิๆน้อยๆแล้ว นะครับผมพร้อมที่สิงอกเป็นใบขึ้นมาก็แสดงว่าเขาเริ่มสิรอดเนี่ยแล้วนะครับ ต่อไปก็อยู่ที่ดินของเขานะครับ แล้วก็อยู่ที่น้ำหมอกซอยน้ำนะครับผม นะครับกับพาพี่น้องมาเบิ้งเนี่ยละผมปลูกไปได้หามือนะครับพี่น้องเนาะ ได้หามือก็ออกมาเบิ้งก็โอ้ชื่นใจอยู่พี่น้องครับ นี่เป็น พาพี่น้องมาติดตามเบิ้งนะครับ เนี่ยครับ ติดตามว่าเขาชิงอกเนาะพี่น้องเนาะ เขายิงงอก ว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าผมได้เฮ็ดไว้แล้วก็เฮ็ดคลิปไว้ว่าแกล้งมันสำปะหลังเนาะแกล้งมันสำปะหลังให้เกิดไว้เนาะก็ นี่ก็ถือว่าช่วยได้อยู่นะครับช่วยได้หลายอยู่ นะครับผมแกล้งให้เขาได้เกิดไวๆนะครับ เขาก็จะได้สบายใจนะครับ เนี่ยครับมึง นี่แตกตาเป็นเขียวๆออกมาแล้วนะพี่น้องมึงนะครับ ก็ถือว่าโอเค เพียงแค่หามือเองนะครับ เพียงแค่หามือเองนะครับ ได้เห็นแบบนี้เขาก็สบายใจไปเปาะนึงละเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมก็ พาพี่น้องมาเฮ็ด คิดแล้วก็ทดลองเบิ้งทดลองเฮ็ดเบิ้งพร้อมนี่จังซี่ รอดจังไหนก็รอดสบายนะครับ พี่น้องเนาะ เนี่ยครับ ตาเขาออกมาเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หามือสามารถออกมาเป็นใบแล้วเขาก็ชื่นใจนะครับจังซี่ พี่น้องเบิ้งนะ นะครับ หามือเนี่ย หามือเนาะ แตกแล้วเนาะเพราะว่าหนาหนาวนี่พี่น้องครับปลูกเกิดยากขนาดเลยนะครับ เพราะว่ามันหนาวเนาะพี่น้องเนาะมันหนาวมันก็ สิเกิดยาก นะครับ เขาต้องแกล้งมันแบบนี้ล่ะนะครับผม ถ้าผู้ใด บ่ทันว่าเฮ็ดแบบใดก็ย้อนเข้าไปเบิ่งในช่องได้เนาะพี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งคลิปในช่องได้นะครับ ย้อนเข้าไปเบิ่งว่าเฮ็ดแบบใดนะครับเฮ็ดแบบใด นะเพื่อพี่น้องอยากปลูกอยากปลูกตอนนี้นะครับอยากปลูกตอนนี้เรามัน อยากให้เกิดให้รอดเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่ได้ยากขั้นตอนมันบ่ได้ยากนะครับ ก็แบบเก่าเลยแต่เพียงแค่เราวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าคือ เนี่ยพี่น้องเขียวขึ้นมาหมดแล้วหามือเองเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเพราะว่ามันนี่หนานี่บ่ต้องห่วงยี่สิบมือแท้แน่นอนครับ ยี่สิบมือยังขึ้นมาเป็น ซ้ำนี่ก้อยซ้ำตะเปาะให้เฮาเนี่ย ยี่สิบมือแท้ครับผมนะ นี่หามือแตกออกมาแล้วเขาก็โอเคครับผมเนาะ ครับเนี่ยเบิ้งนี่พี่น้องเบิ้ง นะครับผมเนาะ ครับ ก็แบบนี้ล่ะพาพี่น้องมาติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะไปเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ถ้ามีอหย่างสอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ คอมเมนต์หรือสอบถามมาได้เนาะพี่น้องเนาะหรือพี่น้องมีอหย่างแนะนำก็ คอมเมนต์มาได้ครับผมนะครับครับ ก็บ่มีอหย่างหลายส่วนคลิปนี้จากกูเกษตรฮอร์โมนก็ขอสวัสดีไปก่อนครับ